เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sons of Forest part ที่ 4 กันแล้วนี่ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำที่จะมาหาพลั่วนะเมื่อ part ที่แล้วที่เราเข้าไม่ได้ ว่าตอนเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราไม่มีถังออกซิเจนนะแต่ part นี้เรามีเรียบร้อยแล้ว นี่เราได้ถังออกซิเจนมาเรียบร้อยนะ คือระหว่างที่เราไปเอาไอ้เครื่องเนี้ยเราอัดคลิปแล้วไฟมันดับนะไฟก็เลยเสียเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ recap ให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มแรกมาเนี่ยเราก็เดินตามหาถ้ำที่อยู่ตรงชายหาดนะพอได้ข่าวมาว่ามีถังออกซิเจนอยู่ที่นี่หลังจากที่เราเจอหน้าทางเข้าถ้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็รีบเข้าไปเลยเพราะว่าอยากได้ถังออกซิเจนมากตอนนั้นคิดแค่ว่าวันนี้เราจะต้องได้พลั่วให้ได้ พอเราเข้าถ้ำมาปุ๊บเนี่ยก็เจอกับศัตรูคู่อาฆาตของเราเมื่อ part ที่แล้วเจ้าพวกมนุษย์กลายพันธุ์นี่เอง การต่อสู้กับมันเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่ามันแพ้ Molotov เพราะฉะนั้นมันโดนเราจัดการได้ไม่ยากเลยไอ้พวกนี้แต่เราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งคือว่าไอ้ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยมันมีน้ำ ไฟมันก็เลยดับ เราเลยจำเป็นต้องใช้อาวุธสุดแข็งแกร่งของเราระเบิดน้อยหนานี่เอง
ตาย โอเค
บอกเลยว่าลูกเดียวนี่หูวิงกันทั้งแถบ เราเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันสามารถกด parry ได้แล้วก็เลยโชว์ให้เพื่อนของเราดูไปหนึ่งกระบวนท่าและผลที่ออกมาก็เป็นแบบนี้ ล้มไปนอนกองกับพื้น พอลุกขึ้นมาเนี่ยต้าก็จัดการตัวที่เหลือไปหมดเรียบร้อยแล้วเราก็เลยนัดกันมาแล่เนื้อและได้เทคนิคการแล่เนื้อมาจากคนดูถ้าเรากดแล่เนื้อพร้อมกันเนี่ยเราจะได้เกาะทั้งสองคนเลยบอกเลยว่าเราจะมีเกาะเหลือใช้มากๆถ้าทำวิธีนี้
หนึ่งสองสามไป โอเคกดเลย เอาเลย
เราสู้สลับแล่เนื้อไปมาจนกระทั่งถึงส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำ แล้วก็เจอกับสิ่งที่เราตามหาชุดนักประดาน้ำ แถมฉลามอีกหนึ่งตัวที่ถูกเป่าหัวนัดเดียวจนเดี้ยงเลย หลังจากนั้นเราก็ดำน้ำตามฉลามลงไปแล้วก็เห็นว่ามันตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกโล่งใจยังบอกไม่ถูกแล้วก็เลยว่ายน้ำออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งออกไปถึงชายหาด ตอนนี้เราก็ได้ของที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยออกเดินทางไปหาถ้ำที่เราอยู่ในต้น part เรื่องทั้งหมดมันก็ประมาณนี้ คือนี่คือแบบเล่นมา40นาทีแล้วไฟดับไฟดันเสีย แทบจะร้องไห้ไฟที่เสียดันเป็นไฟเสียงด้วยนะแต่ไฟภาพยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเล่าให้ฟังได้อยู่ ข้างในนี้เมื่อกี้ที่เราเข้าไปก็ยังไม่เจอพลั่วนะเราไปถึงจุดที่แบบตรงกลางๆพอดีแล้วก็ไฟดับ ข้างในมันจะมีพวกของแต่งปืนด้วยอะไรเจออะไร
เฮ้ย กู jump scare jump scare
โอ้โห <laughs> ยิงกันเป็นแก๊งเลยจัดการมัน เราเน้นความไวเลยรอบนี้ โอเค การมัน โอเคเรียบร้อยตอนนี้ จะไปไหนทุบเรียบร้อย มีข้างในหลายตัวเลย เยอะมากเรียบร้อยมี2ตัว3ตัวเลย อุ้ยเยอะจัง อุ้ยเพียบเพียบ ตาเยอะมาก ไอ้ข้างๆเรียบร้อยตายแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย โคตรเยอะเลยมันเยอะกว่ารอบที่แล้วที่เรามาปะเนี่ย โอเคตายแล้วตายแล้ว ข้างในอีก2แรงหมดแรงหมดต้าช่วยด้วย ฟันเข้าไป นี่อุ้ยหัวขาดเลย โอเคตายหมดเรียบร้อย
มี air tank เอ้ยมีสภาด้วย
ไหนไหนเอามันมีตีนกบนี่ใช่ไหมตรงนี้
ตรงเนี้ย ใช่
อ้าวต้าไม่เห็นมีเสื้อผ้าเลยอยู่ไหนอะ
มีกบไปแหละ
มันได้มาเหมือนกันปะ อ๋อนี่ไงได้มาแล้ว
เอ้ยไม่ได้ได้เวทสูตร
ใช่ใช่ใช่มันคือ wetsuit ตีนกบไง นี่ตรงนี้มันมี wetsuit อยู่นะ เราเก็บมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ air tank air tank เต็มแล้วอะ
ไม่ต้องก็ได้นะ
มันเต็มได้ไงเนี่ย มันไม่น่าเต็มได้นะ มีกี่ถังอะ มันเติมได้ไหมอะมันกดเติมได้เลยปะ มันกดเติมไม่ได้อะมันน่าจะต้องหมดก่อนโอเคปล่อยไว้นี่ก็ได้มั้ง ไปเราเข้ากันต่ออย่างรวดเร็วเลย ไอ้ตรงนี้เราจำได้คือตอนที่เรามามันลื่นตรงเนี้ย ตา <laughs> สไลด์ลงไป
ไปเลย
ลื่นลื่นลื่น <laughs> ลื่นโคตรหวาดเสียวตอนแรกที่มา โอเคเราลงมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้น่าจะไม่มีตัวอะไรนะถ้าจำไม่ผิด เราอาจจะไปไวหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้เราผ่านมาแล้วไง ผ่านมาแล้วครึ่งทาง ตรงนี้จะมีพวกยาแล้วก็พวกกับ พวกเทปอะไรเยอะนะ นี่โอเคเก็บของเรียบร้อย ไปเข้าไปอย่างรวดเร็วเลยครับ จุดที่เรามาถึงนี่คือตรงนี้ป่ะ นี่เราเล่นมาถึงตรงนี้นะใช่ไหม เอ้ยเหมือนจะไกลกว่านี้หน่อยหนึ่ง
ตรงนี้หน่อยนึง
ตรงนี้จะมีพวกไอ้กลายพันธุ์เยอะมาก ปืนยิงเลย ทุบมัน ตรงนี้มันเข้าได้ทางเดียว เอาระเบิดไฟไหมถ้าระเบิดไฟปลาก็ได้นะ
มีไปเลย
เยอะมากเลย โคตรเยอะ เป็น10เลย โอเคปลาไป เผาสดครับเผาสดเรียบร้อย เอ้ยมามีตัวข้ามมาได้ตายไหม โอเคตายเรียบร้อย แล่เนื้อดีกว่าระหว่างรอไฟหมด แล่เนื้อรอ ตอนนี้ก่อนเราโคตรเยอะเพราะว่าเราแล่เนื้อไอ้พวกนี้ไปเยอะมาก ถ้าระวังนะข้างหน้ามันมีตัวมา
มีตัว ไม่แต่จำได้ว่ามีไฟฉายไหมอะ
ใช่มันมีไฟฉายปืนนี่ข้างในอ่ะ
ตรงไหนอะ
ไม่ใช่ตรงนี้มันต้องเข้าไปอีก
เขาอีกใช่ไหม
ใช่ โอเคหมดเรียบร้อย แต่พวกนี้มันแล่เนื้อได้ไหมอะเอาแล่ไม่ได้ถ้าเป็นกระดูกแล้ว กลายเป็นกระดูกหมดเรียบร้อยแล้วตรงนี้ แต่ก่อนเราเริ่มเยอะแล้วตอนนี้ ตรงนี้มียานะ ตรงนี้มีขวดวอดก้า มีผ้า ตรงนี้มีโอ้ยตกใจหมดเลย มาได้ไงครับเนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้ว ตาตีมันตีมัน โอเคเรียบร้อย ขอกอหน่อยนะครับ นะรีบกลับไปจุดเดิม ข้างหน้านี้น่าจะเป็นจุดที่เราเล่นถึงแล้วนะอุ้ยต้ามีแมงมุมข้างใน
ใช่ตรงเนี้ย
แมงมุมแมงมุม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไฟฉายก่อนดีกว่าตอนนี้มันรู้สึกมืดเกินไปเนี่ย อันนี้ไฟฉายโอเค สับหัวสับหัว สับหัวมันสับหัวมัน โอเคตายเรียบร้อย ตรงนี้มีแมงมุมอีกตัวหนึ่ง ต้ามีตัววิ่งเอ้ยวิ่งมาแล้ว ตัววิ่งวิ่งมา เอาระเบิดปาเลยแล้วกัน ใช้ระเบิดน้อยหนาเลยเรามีอยู่7ลูกเนี่ย น้อยหนาแบบ double kill ตุ่ม
โดนไหม
โดนอยู่เฮ้ยแต่ไม่โดนตัวหลังอะโดนตัวหน้า
โดนโดนโดน
เฮ้ยต้ามันวิ่งมานะ ต้าระวัง
มันพลาดพลาดพลาด ฟันฟันซับซับ
ฟัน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  โอเคตายเรียบร้อย ตีแป๊บเดียวตายเลยขวานแรงมากหรือว่ามันโดนสะเก็ดระเบิดกันไม่รู้ นี่ตรงนี้นะที่เรามาถึงเมื่อกี้ก่อนไฟดับเนี่ยเรามาถึงตรงนี้เลย ข้างในนี้มันจะมีของแต่งปืนอยู่เป็นไฟฉายติดปืนนะ แล้วก็มีไอ้พวกตัวกลายพันธุ์เยอะมาก ลากมันมาจัดการให้หมดนี่แมงมุมมาแมงมุมมา ถ้ามันมาพร้อมกันเลยอะ ระวังนะ ฟันเข้าไป ใช้แต่ขวานสู้เนี่ยแหละขวานสู้ไวดี ก่อนเราเยอะก่อนเราเยอะไม่ต้องกลัวตาย ก่อนเราเยอะมาก
ได้ได้ได้
โอเคเรียบร้อย น่าจะเหลืออีก 2-3 ตัว อย่าลืมเติมก่อนด้วยนะระวังตายก่อน
อุ้ยโอ้โหตีแรงมาก
ระวังระวัง ก่อหายไปเยอะแล้วเนี่ย โอเคเรียบร้อยแล่เนื้อแล่เนื้อเอาเกาะคู่
ผมไม่เห็นอะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เสียไปเยอะเลยเมื่อกี้ มันตีทีละสองหลอดอะแล้วโดนสามที
เติมเกาะก่อน อันนี้ นี่เกาะเรามีเยอะมากบอกเลย แต่ตอนนี้จะหมดแล้วเนี่ยใช้ไปเยอะอุ้ยได้ยินเสียง พวกเราเดินกันเอง ตกใจหมดเลย เหลืออีกตัวหนึ่งข้างในเหลือกี่ตัวเนี่ยตรงนี้มี1ตัว เหลือ2ตัวต้าเหลือ2ตัว เอาขวานฟันรู้สึกว่าจะแรงเหมือนกันนะ คือแบบแป๊บเดียวก็ตายท่านลุมอ่ะอุ้ยมี3ตัวเลยเหรอมีตัวแมงมุมอีกนะ จัดการตัวนี้ก่อนเลยไอตัววิ่งไวเนี่ยอุ้ยมี4ตัวเลย ตัววิ่ง3ตัวแมงมุม1แมงมุมมาแมงมุมมาตีตัวนี้ก่อนเอาให้ตาย โอเคตายเรียบร้อย แมงมุมต่อแมงมุมต่อ ฟันหัวฟันหัว
โอ้ยมันลุมมันลุม
ไปใต้นี่มัน มาสองตัวเลย โอ้ แมงมุมจะตายแล้วมั้ง น่าจะนะ มันทึกกันจังเลยเนี่ย แต่ตอนนั้นน่าจะใกล้ตายป่ะโอเคตายเรียบร้อย
ตายตาย
แมงมุมเนี่ยถึกมาก ถึกกว่าตัววิ่งอีกอะ
ตาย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 
โอเคตายเรียบร้อย
อ่ะมาแลกตัวแลกตัว
แล่เนื้อแบบคอมโบ โอเคได้ละ ไอ้ต้าเหมือนได้ยินเสียงใครวิ่งเลย ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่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 
อุ้ยตกใจเลย ฟันเข้าไป เน้นๆครับเน้นๆ ไม่ตายยัง
ยัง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 
โอเคตายเรียบร้อย หมดยังน่าจะหมดแล้วนะ
ได้มาเลยใช่ไหม
แล่เนื้อกันก่อน ดูน่าจะหมดแล้วนะตรงนี้มันจะมีของแต่งปืนอยู่ อยู่ไหนเนี่ย อันนี้มีเอ้ยนี่ไงของแต่งปืน ไฟฉายนะไฟฉายติดปืนแต่ยังไม่ลองติดเลยติดไม่เป็น ตรงนี้มียานะต้า ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วโอเค เดี๋ยวลองติดไฟฉายก่อน มันติดยังไงก็ไม่รู้อะ เนี่ยมันคอมไบกันไม่ได้อะ ติดไม่เป็น ติดยังไงก็ไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกได้นะคอมเมนต์บอกได้ถ้าเราไม่เจอก่อนปิด part ยาเยอะมากแต่เก็บไม่ได้สักอันเลย
เนี่ยเราไม่ค่อยเลือดลดไง
เราใช้แต่ก่อไง ก่อแน่นมาก ตรงนี้มันทางตันยังอะ อ๋อยังมีทางไปต่อ
มีเด็ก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 
เด็กนี่จัดการให้เรียบร้อย ไม่ให้มันเกิดไม่ให้มันเกิด จุด flare ก่อน ข้างในมีอะไรหรือเปล่าครับ พาไปสิ เด็กเต็มเลย การเด็กก่อน ตรงนี้มันจะมีศพคนนะไม่มีของกระสุนปืนนะต้าตรงนี้มีกระสุนปืนไอเด็กเรียบร้อย กระสุนปืนเต็มเลย
ไหนอะก็สุดปืน
เนี่ยไอ้กล่องดำเนี่ยตรงเนี้ยมีกระสุนอยู่
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้มี flare ตรงนั้นก็มีกระสุนปืน flare อยู่กล่องแดงนะ น่าจะใกล้สุดถ้ำแล้วนะ ต้าเหมือนตรงนี้ต้องลงน้ำอ่ะ
ไม่มีของมีของตรงนี้มีของเก็บของนะ
ไหน วิ่งเงินเต็มเลย
ตัง
แต่มันแบกเงินมาเนี่ยไอ้มีนาฬิกานะเอาหยิบไม่ได้อ่ะ
มีนี่กะนี่ก็เงิน
โอ้เงินเยอะจัง เงินเพียบเลยเอ้ยเนี่ยในน้ำก็มีเงิน
โอ้ย เอาไปลงน้ำเหรอ
เอ้ยตาใส่ตีนกบก่อนไหม เราได้ตีนกบมาเนี่ยมันน่าจะว่ายไวนะ
เออใส่กบ
เอาไว้หนีฉลามหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเวสสูตเนี่ย ไม่กันน้ำแบบเต็มที่ครับ ไม่รู้ว่าช่วยว่ายน้ำไวขึ้นหรือเปล่าแต่น่าจะช่วยนะมันมีตีนกบขนาดนี้ คนที่มีเงินไปเก็บแล้วกัน
โอ้ไวไวมาก
ว่ายไวจริง มีฉลามหรือเปล่าครับในนี้ โอเคตรงนี้ทางขึ้นแล้ว ไม่น่ามีฉลามแล้วทั้งนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจเลย
อุ้ยอุ้ย
เต็มเลย
แล้วจะขึ้นสู้มันยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งมา ต้องจัดการตัวใหญ่ก่อนนะตัวใหญ่มันดักอะ ตามลุมตัวใหญ่ก่อน เพราะมันเราว่าเราต้องขึ้นให้ไกลก่อนอะ
บอกอยู่ สู้มันเลยตีเลยบอกอยู่บอกอยู่
ใช้ปืนไหมใช้ปืนไหมเดี๋ยวปืนให้ หยิบปืนก็ช้าเหลือเกิน
บอกอยู่บอกอยู่
โอ้โดนลุมแป๊บหนึ่ง ต้องจัดการตัวเล็กก่อนอะ ใช้ปืนแล้วไม่ไหวแล้ว
ได้ละ
คนละนัดคนละนัดโอเคตายแล้วใช่ไหมเฮ้ยเอ้า
ตายแล้วตาย
ตายไหมเนี่ยโอเคตายเรียบร้อย ต้องใช้ปืนเลย <laughs> ไม่ไหวครับเยอะเกิน ตรงนู้นมันมีทางไปต่อนะดูใหญ่มากเลย ดูถ้ำใหญ่มากเลย ไม่มีเสียงเดินอะมีตัวแน่ๆเลย เฮ้ยไฟฉายหมด เติมแบตแล้วเติมแบต เมื่อไหร่มันจะเติมแบตให้เรา โอเคเติมแบตเรียบร้อย ตามมายัง
ได้ละได้ละ
เดี๋ยวเดินเข้าไปเช็คให้ ในนี้มีตัวอะไรหรือเปล่าครับ ทางโคตรใหญ่เลยตรงเนี้ย
อย่าลืมเปลี่ยนชุดออกนะ
มีตัวแมงมุมอยู่นะ
เปลี่ยนชุดออกยัง
ลืมเปลี่ยนชุดเลย ตั้นเหมือนมีกำแพงบ้านอะไรด้วยอะตรงเนี้ยวิต้าตัวเล็กมา
อืม
เล็กมาเต็มเลยมีตัวแมงมุมอยู่ข้างในตัวหนึ่ง ที่เหลือเป็นตัวเล็กหมดเลย อุ้ยตีไม่โดน
แมงมุมมาแมงมุมมาแมงมุม
โอเคเรียบร้อย
แมงมุมต้องตีถอยอ่ะ
เอาเปลี่ยนชุดก่อน จัดการแมงมุมตัวนี้มันโคตรถึก ตีหลังตีหลัง ตีหลัง ตาระวังติดมุมนะ โอเคตายเรียบร้อย เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก ฟันไปฟันไป
ได้ไหมได้ไหม
ตัวนี้มันใหญ่โคตรเลยตา
ได้ก่อน
แล่เนื้อก่อนแล่เนื้อก่อน
ได้ละ
แล่เลย คอมโบครับแล่พร้อมกัน ได้คูณ 2
เมื่อกี้ก็โดนเสียไปสี่อันเลยก็
เฮ้ยตา ตัวเล็ก มันตัวเล็กมันตีเราไม่ค่อยเข้านะ ตีไม่ทะลุเกาะนี่ตัวเล็กตัวเล็ก มันหนีไปไหนไม่ให้เกิดเราไม่ให้เกิดเอ้าไปไหนแล้ว อ๋อนี่ ไม่ให้เกิดครับไม่ให้เกิด จัดการตั้งแต่ยังเล็ก ตัวนี้เหมือนมีเต็นท์นะอ๋อมีคนเฮ้ยนี่พลั่วป่ะ ไปต้านี่ไงมีพลั่ว
อ่าใช่พวก
ว่าแต่อันนี้คืออะไรอะโคตรใหญ่เลยขอพลั่วก่อนละกัน มันข้างในจะมีอะไรก็ไม่รู้อะเพลงขึ้นเลย มันลงไปได้เหรอ ตายไหมอยากลงนะแต่ save ก่อนไหม
save ก่อนดิลอง save ก่อน save ก่อน
<laughs> ลอง save ก่อน ไม่ชัวร์ว่าลงไปแล้วตายหรือเปล่า ขอ save หนึ่งทีครับ
เรียบร้อย
แล้วทีนี้เราก็จะลงกันได้แล้ว อ๋อมันห้ามลงมันเดินลงไม่ได้
อ๋อโอเค
มันคือห้องวิจัยเหรอ ไอตัวนี้มันอยู่ใต้หิมะแน่เลยอะใช่ไหมไอห้องวิจัยอันเนี้ย
อืม
เพราะเราอยู่ถ้ำติดกับถ้ำหิมะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วโอเคเราได้พลั่วมาแล้วนะเดี๋ยวเรากลับไปขุดหลุมศพนะแล้วก็เอาแท็กมา แท็กสุดท้ายที่เรายังหาไม่เจอเพราะมันต้องขุดก่อน ไปออกจากถ้ำกัน
ไอ้เหี้ยตรงนี้มีนี่ด้วย
มีอะไรมีอะไรทำไมได้ยินเสียงเอ้า
นี่ตรงนี้ใช่ปะนี่เนี่ย ต้องใช้C4ระเบิดอะ
อันนี้มันทางกลับเราเหรอ เราไม่สังเกตเห็นมันตั้งแต่แรกเลยอะ
ไม่มันเพิ่งทำลายมามันเพิ่งระเบิดมา
อ๋อเพิ่งมาเหรอ
กี่เลย
เดี๋ยวใช้ C4 ให้เดี๋ยวเป็นคนใช้เอง
ใช่
เอาระเบิดไปกิน ไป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 หนีหนีหนี มันคือทางออกหรือเปล่า
ระเบิดเต็มเลยตรงเนี้ย
ตรงนี้มีระเบิดนะ C4 เยอะมากที่ทำ C4 อ่ะ ข้างในน่าจะมีตัวแน่เลย มันเพิ่งมาเหรอ
ใช่เพิ่งมาเลยแบบเพิ่งทำลายเลยอะเมื่อกี้เลย มีลูกน้อยอยู่
เด็กเต็ม เด็กเป็นร้อย ลูกเยอะจังเลยครับ โอ้โหแสบหูแสบหู มีอีกไหม เฮ้ยอีกตัวไม่ตาย
ไม่มีละ
เรียบร้อย
ถ้าปกติอะมันน่าจะมาเก็บของไว้อย่างเงี้ย
ทางมันเชื่อมไปไหนหรือเปล่าเนี่ย
อย่างครั้งที่แล้วมันจะมีของให้เก็บ
เฮ้ยตัวนี้จัดการเรียบร้อย ทางโล่งๆแต่โคตรยาว ตรงนี้ไปไหนอะ ถ้ามันโดดลงได้ โดดลงแล้วรู้สึกว่าจะขึ้นไม่ได้เนี่ย ลงไหม
ลองลงก็ได้นะ
ไปไปไป ลงได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเรา save ไว้อยู่แล้วไง save ไว้ข้างบนอยู่แล้ว อันนี้มันน่าจะออกอีกทางอะคิดว่าเพราะว่าถ้ามันให้ขึ้นมาแบบนี้อะเอ้ยนี่ไงทางออกทางออก
ใช่อาจจะเป็นทางออก ชัดใช่ไหมเออว่าแล้ว
ออกไปไหนเนี่ยออกมาตอนมืดด้วย อุ้ยตั้งมันออกมาแล้วมัน ดูแคบจังเนี่ยตรงนี้ ออกมาจุดไหนเนี่ยตรงนี้
ใกล้ๆนะเอาใกล้ๆเควินเลยเหรอ
เอ้ยออกมาตรงเควินเลยออกมาตรงบ้านเราเลยต้า ใช่ไหมนี่บ้านเราปะข้างหลังอะ
ไม่ก็ที่เดิมนั่นแหละมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกมันบั๊กเลย
แล้วเควินมาได้ไงอะ
เออ
บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
ไปข้างบน
อ๋อบ้านเราอยู่นู่นแล้วเควินมานี่เฉยเลย
ใช่
เควินอาจจะวิ่งตามมามั้ง เนี่ยเควินอยู่เนี่ย แต่เราไม่ได้สั่งให้เควินในนี่นี่อยู่นิ่งนี่
อ๋อเออ
เควินน่าจะวิ่งตามมา สวัสดีเควิน Virginia ก็อยู่นี่ ไปเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปจุด tag สุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้เราได้พลั่วมาแล้วตามหาตั้งนาน หามานานมากพลั่วอันนี้ ในที่สุดก็ได้มา ไปเราวิ่งไปเลย อยู่ไกลไหมเนี่ยจุด tag อันสุดท้าย ไกลอยู่พอตัวเลย โอเคตอนนี้เรามาถึงจุด tag เรียบร้อยแล้วนะนี่จุด tag ตรงนี้มันต้องใช้พลั่วเนี่ยในที่สุดก็ได้ใช้พลั่วแล้ว จำได้ว่าอยู่แถวนี้มันจะมีผ้าอยู่ตรงหลุมศพนั้นอ๋อนี่ไง ตาตรงนี้
อืม
มาลองขุดกันดูซิว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน เป็นคนแหละ แต่ว่าใครเป็นคนฝังนี่สิ ขุดได้ไหม
ได้ได้
ได้จริงปะเนี่ย มันขุดโดนปะ มันเป็นหิมะมันมองไม่เห็นอะอ๋อนี่ไงมีหลุมศพอยู่
ไม่ได้นี่ไงนี่ไง
ตาทุบหน่อยตาทุบหน่อย
พูดอีกพูดอีกอ๋อต้องสูบใช่ไหม
น่าจะต้องทุบ
อ่าใช่เอ้ยลูกซอง
ได้ไหม อ๋อมันทุบแยกกันนี่ว่ะเอาลูกซองเหรอ
ลูกซอง ใช่
ลูกปืนโกงเนี้ยเนี่ย เฮ้ยนี่ลูกซองแล้วก็ GPS locator เรียบร้อย ขอบคุณมากครับอุ้ย ตกใจเลย
ได้เวลาลองแล้วแหละ
จำได้ว่ามีหลุมศพ4อันด้วยนี่ ตาลองยิงเลย <laughs> เดี๋ยวหาหลุมศพ4อันก่อนจำได้ว่ามันมีแถวเนี้ยมีหลุมศพ4อันอยู่
โอ้
หลุมศพ4อันแถวนี้ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้หลุมศพเนี้ยมันขุดได้เราจำได้ อ๋อลืมถือพลั่ว เป็นไงแรงไหมลูกซอง
โอ้โห ยอดนัดเดียวคือไปหวันแน่นอน
ไปวันเลย ไอ้ขุดมามีอะไรไหมเนี่ย จำได้ว่ามีจุดขุดตรงไอ้นี่ด้วยนี่ตรงรถเศรษฐีอ่ะ ที่ตาเจอตอน
ใช่มีเยอะ
part แรกนี่มีอะไรไหมเนี่ยมันขุด แล้วมันไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อนี่ไงมีหลุมศพ เดี๋ยวขุดให้หมดเลย ช่วยกันขุดให้หมดเลย ไม่ขุดออก โคตรชั่วแล้วเนี่ย มาขุดหลุมศพชาวบ้านเนี่ย เป็นโจร ขโมยของหลุมศพ แต่มันต้องมีคนรอดดิถ้ามันมีคนฝังศพให้นะ
ใช่
ต้องมีคนรอดเพราะมันใช้พลั่วทุบได้นะ ไม่ต้องใช้ขวานก็ได้ ใช้พลั่วทุบได้เลย
นี่เชือก
อันนี้มีอะไรอ่ะอันนี้มีผ้า
ผ้าเชือกเชือกผ้าเชือกอันนี้
เชือกแล้วก็อันนี้เป็นผ้าโอเค เป็นของเฉยๆนะแต่
อืม
ได้ลูกซองมาคือดีเลย ขอทดสอบหน่อยอยากลอง มันแต่งปืนได้ไหมลูกซอง ลูกซองอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง มันแต่งไม่ได้นะ ตกลงอันนี้มันแต่งไงเนี่ยแฟลชไฟฉายเนี่ย flashlight เนี่ย มันใส่กับปืนพกไม่เห็นได้เลย แต่มันควรจะใส่ได้นะจริงอุ้ย เฮ้ยมันมีคนมาได้เลยรอแป๊บหนึ่ง ขอถือปืนลูกซองก่อน
อ่ะ
แป๊บหนึ่งขอลองก่อน
ตัดเลย มันต้องนี่ไง ครั้งแรกครั้งแรก
<laughs> เรียบร้อยครับ
คือก็คือนัดเดียวจอดอ่ะ
นัดเดียวยิงไม่ต้องยิงหัวก็น่าจะตายจริงๆแรงขนาดนี้
ใช่
เนี่ยใครมันหาเรื่องเราบอกเลยว่าร่วง ถ้าไปให้ไอ้นี่ Virginia ถือ น่าจะโหดมาก
ลูกสองน่าจะไม่ค่อยโหดนะเพราะว่า
แต่มันยิง
มันไกลเออ
ใกล้ไปหน่อย เฮ้ยตานั่นใครอะเอาคนป่า มีใครอยากลองอีกไหมครับเฮ้ยนี่ด้านซ้าย ลองบัมตัว ยิงหลังเลย โอ้ร่วงเลยนัดเดียวนัดเดียวแค่นั้น ไม่มีใครกล้าหือแล้วบอกเลย ลูกซองโคตรแรง โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเราปิด part ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะ part นี้พอไว้แค่นี้ก่อน part นี้ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จครับได้พลั่วมาแล้วแถมได้ปืนลูกซองมาด้วยนะโคตรแรงบอกเลยว่าแรงจัดปืนลูกซองอันนี้ ก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย